วะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็อยากจะพูดเรื่องเทาๆสักนิด ที่จริงอ่ะไม่มีเทาหรอก มีครั้งหนึ่งท่านรอซูลลอฮ์บอกว่าเนี่ยนะชายคนนี้เป็นมุนาฟิก แล้วก็ท่านอุมัรก็บอกว่าเอาคอให้ฉัน ท่านรอซูลลอฮ์ก็อย่า ปล่อยเขา ท่านรอซูลก็บอกว่าปล่อยเขา แต่ต่อมาเขาบอกว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยอาลีเนี่ยนะ
ช่วยโอนเงินหน่อยสิคะ ช่วยโอนเงินหน่อย
จะรบและจะฆ่า ชายคนเนี้ย มาถึงกำหนดแล้วนะแล้วให้คนไปดู
เออ
ในที่สุดก็รบกับอาลีปรากฏว่าถูกอาลีฆ่าจริง อยู่ใต้กองนะ
หาไม่เจอหาสามเที่ยวชอบอยู่สาม
นี่คือการกำหนดจากอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้กำหนดไม่ใช่เราเป็นผู้กำหนด เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่เรา ให้อภัยหรือเรานั่นน่ะมันต้องดูถึง ขบวนการของมันด้วย ขบวนการของมันนี่เอ้ยถึงเวลาหรือยังหรือยังไม่ถึงเวลาเราควรจะใช้แข็งใช้อ่อน
มานี่มานี่
อันนี้มีความสำคัญถึงเป็นการเป็นภาวะของผู้นำ ว่าเราจะศึกษาอัลกุรอานศึกษาสุนนะของท่านรอซูลลอฮ์เนี่ยเอามาใช้ได้แค่ไหน อันนี้มีความสำคัญมากถ้าเราเนี่ยตึงกันไป ก็ไม่พบความสำเร็จหรอก ถ้าอ่อนเกินไปก็ไม่พบความสำเร็จเพราะงั้นขอให้พวก ผู้มีความรู้ทั้งหลายเนี่ยจงใคร่ครวญ จงใช้ศาสนาอัลเลาะห์เนี่ยให้มันผ่อนปลนหรือว่าหนักเบาเนี่ย ให้ได้แล้วเราก็จะพบความสำเร็จอันนี้ก็จะฝากเรื่องกีฬาไว้ ก็อยากถาม
ป๋า
ครับ
ขอขยายตรงนี้เพิ่มหน่อย
เอา
นิดเดียวตรงนั้นแหละตรงนั้นเราไม่ต้องหรอก คือที่ป๋าพูดเนี่ยหมายถึงว่า ในสถานภาพของการที่จะเราเนี่ยจะเชื่อว่าเอ้ยเนี่ย ระหว่างมันจะมีสองปัญหาคือ เราเชื่อว่าอัลเลาะห์เนี่ยกำหนดมาไว้แล้ว กับเราเชื่อว่าอัลเลาะห์เนี่ยเป็นพระเจ้ารู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เรา ยากมากอะในการที่จะบอกมันยากมากในการที่จะตีความ มันเป็นเรื่องใหญ่นะ มันเป็นเรื่องใหญ่สองเรื่องเพราะ ถ้าเกิดว่าอัลเลาะห์กำหนดสิ่งนี้ไว้แล้ว อัลกุรอานที่บอกว่าใครทำอะไรไว้เพียงเมล็ดทรายเดียวจะได้รับผลการทดสอบ ก็ไม่มีผลอีก แต่ถ้าเราบอกว่าที่อัลเลาะห์บอกเอาไว้เนี่ยอัลเลาะห์รู้อยู่แล้วเพราะพระองค์เป็นพระเจ้ามีอะไรที่ไม่เหมือนมนุษย์อะไรที่ยังไม่เกิดมันรู้ได้ก่อนได้ นี่คือสิ่งที่มาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พระองค์จะทรงเปิดให้กับใครนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่ง การที่ป๋าเนี่ยมาพูดในเรื่องของสภาวะของการหนักเบา ไอ้ตรงนั้นน่ะประวัติศาสตร์หรือว่าสิ่งที่ป๋าบอกเนี่ยมันคือแบบฉบับในการบริหารการจัดการถ้าใครเนี่ยได้เรียนรู้กิจวัตรของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะสร้างระดับการผ่อนหนักผ่อนเบาได้ อันนั้นคือการปกครองคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเหมือนกับกำหนดไว้เลยอ่ะเป็นบรรทัดฐานเลยว่าถ้าใครทำเนี่ยแล้วก็สามารถสร้างหนักเบาเหมือนกับท่านรอซูลทำได้ เขาจะประสบความสำเร็จแม้แต่ว่าเขาจะเป็นลูก ที่เมื่อเขา3 เดือนอยู่ในท้อง3 ปีแม่ตาย7 ปี ปู่ตายก็ตามคนพวกนี้ คนขนาดที่มีต้นทุนต่ำสุดก็ประสบความสำเร็จได้ถ้าสามารถรักษาระดับหนักเบาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำได้ นี่คือสิ่งที่จะฝากแล้วก็พวกเราเนี่ยอาจจะมองในมิติ ของศาสนาเนี่ยที่มันอะไรนะที่มันถูกต้องใกล้เคียงเราจะพบความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าฝากแค่นี้
อันนี้ ขอพูด